สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาเก็บหอมครับหอมหัวแดงหอมหัวใหญ่ครับ ครับหอม <coughs> กล่องละห้าบาทครับกล่อง เก็บหลายได้หลายครับ คัดแยกหัวหน่อยหัวใหญ่เขาพร้อมครับ หอม หัวหน่อยก็แยก ตั้งหากครับหัวใหญ่ก็แยกตั้งหาก กล่องละห้าบาทครับกล่อง ได้ได้ครับงานเหมา หัวใหญ่ครับ หัวใหญ่แยกออกครับ กระโดนกระตั้นโนเซม
Katano.
กระตั้นโน เนี่ยหัวหน่อยหัวใหญ่ใหญ่เขา กระตั้นเนี่ยกระตั้น พูด กระโดน
Gadol alone. Alone. Ragadol, ragadol. Like this. Like this and like this.
อืม
Just. No baby like this.
อืมโอเคโอเคโอเค หัวหน่อยหัวใหญ่ครับแยกให้เขา โอเค ดี พูดตบ
Like this. This one alone, this one here.
เออ เออ
This one here.
อืม
This one here.
เออ
This this one here.
อืม โอ้นี่ครับแยกหัวหน่อยหัวใหญ่ พูดตบ อืมนี่ครับ อืม นี่วะ
No big, no big. This big,
โนบิก
this big.
โอ้
This one here.
โอ้นี่นี่
This one here.
โอ้
Big just here, but uh, big here.
อืม อืม
No big here.
เอ้ยโอ้
Like this, no.
โน
This here.
โอ้
This here, no.
หัวหน่อยหัวใหญ่ อืม หัวใหญ่ หัวใหญ่แยกให้เขานะ นี่หาเช็คกับกล้องนี่ หาเช็คเกี่ยวบ้านเฮาก็ สี่สิบกว่าบาทห้าสิบนะครับ แยกให้เขา หัวรุ่นนี้มันหน่อยครับพอดี อันนี้มันหัวใหญ่ครับต้องได้แยกแยกให้เขา โอเคได้เงินเขาเนาะแต่ละบาทเก็บได้ได้ได้ เก็บหน่อยได้หน่อย มา คัดแยก ไม่เก็บดีๆเต็มแล้วครับ มาพี่น้องครับ หลายคนอยู่มาเก็บ งานรายวันก็มีครับอยู่นี่ คืองานรายวันงานเหมา มีคนเขาหอบเต้หอบเต้ครับ นี่ว่าไง เอาให้เต็มบอกเลยครับ ประมาณนี้ครับนี่ ห้าบาทหาเช็คหาเช็คเกี้ยวครับประมาณนี้ นี่ บอก เราเต็มบอกนี่ครับ เดี๋ยวไปเพิ่งไปเบิ่งหอมหอมขาวไปเก็บหัวขาวหอมขาวทั้ง อันนี้ครับบล็อกพลาสติกครับ แยกหัวครับนี่ ตอนหัวน้อยเห็นสีไรนี่ บล็อกกระหาคือกันครับ บล็อกพลาสติกกับสีน้อยก็ บล็อกกระดาษด้วยครับ มือหนึ่งพวกสุดานเขาได้ พวกสุดานเขาได้หาเดทหกเดทครับแต่ละมือ เดทหนึ่งมีสี่สิบเก้าบล็อกครับ ตัวนี้ก็บ่ได้ใช้หลายทอบล็อกกระดาษมันบ่บ่ได้ มันเต็งกันนี่แตกครับบล็อก หัวหน่อยเขาก็เลือกแยกกันครับนี่คัด มันหัวหน่อย หัวหน่อยก็ถิ่มไปค่านี้ครับ หอบใส่หอบใส่นะครับเขาเห็นเห็นเขาเก็บเนาะ หอมมันได้ครับช่วงนี้หน้าหอมบอกที่นี่โลตันครับภาคใต้ ครับมันก็ประมาณนี้ครับบ่ได้ใส่สวดเด้บ่ได้ใส่สวดคือ คือบอกกระลาดครับ แค่นี้ก็เต็มแล้วพอแล้วซ้ำ นี่ครับ บอกละหาเช็คครับ หาเช็คเกี่ยว สี่สิบกว่าบาทนะครับเงินมันเฮาเดี๋ยวนี้เดทเงินดีอยู่ มันก็สวดปวด ใส่กันได้มันก็เต็งกันแตกก็ เลือกออก คุณเอาบอกบักไรเลย เขาไม่ยายไป เก็บไปเรื่อยเบิดมือ เป็นงานเมา เฮ็ดได้ก็ได้หลายนะครับห้อง หัวงามอยู่ครับหัวหอมก็ได้ หัวหน่อยหลาย หยอดที่ครับก็เจ้าหยอดเอานี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยแท็กสอง แท็กสอง เดี๋ยวแต่นายจ้างครับอายุอายุหลายบ่หลายเดี๋ยวแต่นายจ้างครับขันไหนขันเขาเขาก็เอาก็ ค่าใช้จ่ายก็แพงครับสองแสนเอเจนซี่บ่มีมีบริษัทเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ครับ เนี่ย เขาก็เฮ็ดไปเองสิครับแต่ละมื้อละเว้น ตามมันคำ ตัดแยกไปนะครับ มีเทิงหัวหน่อยหัวใหญ่ปนกันไปนะครับ แต่ซ้ำนี่ครับ หาเช็ค ไอ้ผ้ายางเบิงบรรยากาศป่าหอมครับมองที่ตัดไปแล้วก็บ่ทันตัดครับ มันตัดครับ ที่แต่หัวใหญ่ เหงาใหญ่ครับ ไหลครับปูนสุดปุ่นนั่น ทั้งปุ่นกับสุดปุ่นครับทีมงานเก็บไปกันทั้ง ครับตัดไปนี่ครับ เก็บแล้วก็เลยกลับบ้านนะครับ มันเป็นงานเมาครับ ทั้งผู้ทั้งเขานะครับ นายครับเมื่อนี้เขาเจอสอง เทนเดอร์ครับสองรถลาก คันหนึ่งก็ ยี่สิบสี่เดทครับ สองคันก็สี่สิบ ยี่สิบสองเดทเป็นสี่สิบสี่นะครับนั่นละ เดี๋ยวครับบล็อกละหา บล็อกละหาเช็คครับ อันนี้ก็บาราไบครับบาราไบ
You start here, here?
no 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 no
No?
no
Where Thailand start here?
มีวิดีโอ
You?
โชว์โชว์อยู่
Make. Make cartoon. Onion red.
กระตุ้น
You see onion red?
เออ
Yeah, make cartoon. Same same this make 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 too much.
No มี no มีโกเอ่อ ในรถในรถโฮมที่
Nylon.
เออ ก็เต็มนะครับ บรรยากาศ คนกับผู้จอแดนทั้งหมด ครับรถไถกับมานะครับมันไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยขอบคุณเด้อที่ติดตามเบิง